สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้า มากินข้าวกับยายเด้อจ้า กินง่ายๆจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อนเขากินเผ็ดไม่ได้ สุขภาพ ตอนนี้บ่ให้กินเผ็ด ก็เลยกินแบบนี้จ้าพี่น้อง เพื่อนสาวฉันบ่กินเผ็ด ฉันก็เลยต้องกินแบบนี้ค่ะพี่น้อง อะไรนะ ไก่ผัดไก่กระทะเหล็ก ถ่ายรูปออกมาว่ามันอยู่เทิงดาวพู้นพี่น้อง งามหลาย สั่งแล้วเฮ็ดออกมา เว้ย แต่มันก็ได้สั่งแล้วมันก็ต้องกินแหละเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ มาจ้า มา เอากินค่ะพี่น้อง มากินกับยายจ้า เนื้อวากิวกระทะเหล็กว่าซั่น เนื้อวากิวตอนอันเบิ่งอยู่ในรูปเขาเนี่ย โอ้ย งามว่าซั่น สามีฉันก็สั่งเลยจ้า สั่งมาผัดออกมา
เอามาจะไม่
บ่งาม บ่งามจักเม็ดพี่น้อง แต่ก็กินไปค่ะพี่น้อง กิน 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 มาค่ะ มากินกับยายจ้า กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายแป๋มส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาค่ะ กินกันจั่งซี้ กินง่ายๆ ข้าว แต่ว่าข้าวเขาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ข้าวมันหอม แต่กับข้าวบ่ค่อยเท่าใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวเขาอร่อย ปลาก็บ่แซ่บ บ่แซ่บจ้ะพี่น้อง เค็ม สามีฉันเพิ่นเป็นผู้สั่งนะพี่น้อง แซ่บ เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเป็นผู้สั่งอาหารพี่น้อง ย้องเจ้าของ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนสั่งพี่น้อง สามีแปมสิเป็นคนแบบนี้แหละพี่น้อง บ่ยอมเสียหน้านะพี่น้อง บ่แซ่บปานใดก็ทนกินน่ะนะเพิ่น เว้ย <laughs> สิโตน สั่งอาหารเพิ่นว่าแซ่บ เพิ่นว่า ปลาแปมบ่กินนำ แปมกินผักขึ้นฉ่ายแหน่นิดหนึ่ง แปมมีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเลยนั่นนะ แต่สามีแปมเพิ่นว่าแซ่บ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นว่าเพิ่นกินเนี่ย ตักยอบๆ <laughs> สั่งเองอะนะพี่น้อง บ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บแม่นบ่ <laughs> อยากหัว เว้ามาอยากหัว สามีก็ทอกันพี่น้อง มาจ้ะ กินไปจัดไปค่ะ ยำยำยำกิน เอา จั่งใดก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ก็แซ่บเหมือนเดิม กินง่ายๆ กินอิ่มแล้วก็แล้วค่ะพี่น้อง แปมขอพริกเข้ามาค่ะ <laughs> อยากหัวบ่คะ ให้หัวซะดอก สามีเป็นคนสั่งอะนะ เพิ่นเห็นอันใดรูปงาม เพิ่นก็สิว่ามันแซ่บ มันก็เต้นใส่ซั้นตั่ว เฮ้ย <laughs> ว่าสิกินง่ายๆ ง่ายอีหลีค่ะพี่น้อง มา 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 มาจวบจับกับยายจ้ะ ยายแปมก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินง่ายๆ ฮ้อนขนาดข้าว <laughs> ถ่ายเห็นแต่ข้าวนี่ล่ะพี่น้อง เห็น เอากลับเสียมาตั้งใส่หน้าเจ้าของสมัยพี่น้อง แม่นบ่ มาจ้ะ มา มา มากิน มากินกับยาย บ่เห็นดอกกับข้าว เห็นแต่ข้าวนี่ล่ะพี่น้อง มา สามีแปมก็ตักแต่อาหารมาให้นะพี่น้อง ฮู้ว่าอันอิหยัง แปมก็บ่ปากดอกว่า แต่ว่ารูปมันงามอีหลีเด้พี่น้อง แต่ว่าตอนสั่งอาหารมานี่ใจฝ่อเลยค่ะ มาค่ะ นี่แหละไก่กระทะเหล็ก อาหารบ่ตรงปกค่ะมื้อนี้ แต่ก็กินอยู่ดอกพี่น้อง กินอิ่มคือเก่า บ่ตรงปกก็กินคือเก่าค่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็แล้วดอกเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ตัก นี่แหละวากิวเพิ่นพี่น้อง คีบให้เมียดีแท้ๆ <laughs> วากิวแนวใดน้อ เพิ่นว่า อันเขียนมาเข้าปากละลายว่าซั่น ยายแป๋มน่ะเคี้ยวจนว่าเหนียงยานเบิด <laughs> หัวเว้ามา <laughs> ปลาค่ะพี่น้อง จัดไป จัดไป กินอิ่มแล้วก็แล้วดอก อย่าจ่มแม่นบ่พี่น้อง อุตส่าห์สั่งแค่นี้เด้ว่า สั่งอาหารแค่นี้ โชคดีแล้วค่ะพี่น้อง สั่งหน่อย ถ้าสั่งหลายกว่านี้แบบว่านี่ยากเอาโลด เพราะว่าเห็นแค่อาหารมาถึงนี่ <laughs> มาค่ะ มา จัดไปค่ะ คำใหญ่ๆ สาใส่ สาใส่แล้วก็แล้วดอกเนาะพี่น้อง อิ่มแล้วก็แล้วดอก อิ่มแล้วก็กลับบ้านใครบ้านเรา แค่นี้จบค่ะพี่น้อง ยายแป๋มอยากหัวพี่น้อง อยากหัว มื้อนี้สั่งอาหารบ่ตรงปกค่ะ เห็นอยู่ในรูปเขาถ่ายงามอีหลีเด้พี่น้อง สำหรับร้านนี้หรอกนะ ที่อื่นก็ไม่รู้ ตอนแรกแปมว่าสั่งเพิ่น สั่งตุ๋นเป๋าฮื้อมาให้แหน่ พอดี พอดี แปมว่า เอ้ย เอ้ย บ่สั่งดอกว่าซั่น บอกเพิ่นนะพี่น้อง ถ้าสั่งตุ๋นเป๋าฮื้อมากับย่างเป๋าฮื้อมาอีก มันสิเป็นโตแบบใด มันสิโตท่อนิ้วก้อยนี่บ่พี่น้อง คิดไปดอกว่าในรูปว่าซั่นงามว่าซั่น ตอนแรกว่าสิสั่ง ก็เลยบอกว่ายกเลิก ยกเลิก บ่สั่งอะนะ เห็นอาหารมาแล้ว ยายก็เลยยกเลิกอาหารพี่น้อง ตอนที่สั่งทีหลังนี่แหม ตอนว่าจะสั่งตุ๋นเป๋าฮื้อกับย่างเป๋าฮื้อ ว่าสิสั่งอะนะพี่น้อง ยายแป๋มเห็นสีสันของอาหารผัดมาจานแรก อันวากิวกระทะเหล็กนั่นล่ะ เพิ่นมาก่อนหมู่นะพี่น้อง กำลังสิกดสั่งเมนูต่อไปนะ เลยหยุดเลยค่ะพี่น้อง หยุดอยู่แค่สามเมนูนี่ล่ะ ก็มีปลา เขาเรียกอะไร ปลา เขาเอิ้นปลาอิหยังล่ะ ภาษาบ้านเฮาพี่น้อง แปมบ่รู้จักดอก ปลาทะเลเนี่ยนะ มันก็ แปมบ่ฮู้ดอก บ่ฮู้ภาษาไทยค่ะพี่น้อง ยายแป๋มบ่ได้อยู่ใกล้ทะเลเลยบ่รู้ ฮู้แต่ภาษาทางนี้เขาเอิ้นว่าหว่องฟ้าหยี <laughs> ฮู้แต่ภาษาเขา ภาษาอันอยู่นี่นะค่ะพี่น้อง ภาษาไทยบ่รู้ เอาออกมา สั่งสามจานบ่ตรงปกจักจาน บ่ <laughs> อยากหัวบ่มา เกือบยายแป๋มกดต่อไปอีก ว่าสิสั่งอีกสองอย่าง ว่าสิสั่งตุ๋นเป๋าฮื้อกับย่างเป๋าฮื้อนะ คิดว่าย่างเป๋าฮื้อเอาจักคนละสามโตว่าซั่น ว่าสิว่า เห็นอาหารออกมาแล้ว ยายแป๋มว่า หยุด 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 อย่าเพิ่งสั่งว่าซั่น ก็เลยสั่งมาแค่สามจานนี่ล่ะพี่น้อง กินแค่นี้ เกือบ เราก็ไม่ได้มองดูโต๊ะข้างๆนะพี่น้องว่าเขาสั่งอีหยังแหน่ ไปละค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว บ๊ายบาย สามีฉันก็กินเป็นตาแซ่บอยู่เด้อ ลาวก็ดี เอ้า ไคอยู่ เพิ่นฮ้อนหลายพุ้นนะพี่น้อง <laughs> เอา กิน กิน เพื่อนฉัน เพิ่นบ่ค่อยกินเผ็ด แต่ก่อนก็กินคือกันล่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้เลือกกินได้นิดนึง อายุมากขึ้น หลายอย่างมันก็มาหาเฮาเนาะ แม่นบ่พี่น้อง สิ่งที่บ่ประสงค์ก็มาเยี่ยมจั่งซี้นะ ก็เลยบ่กินเผ็ดว่าซั้น หมู่ก็ดี มาพี่น้อง นี่ละเนื้อวากิวเพิ่น นี่ละไก่กระทะเหล็กพี่น้อง เบิ่งแหน่ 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 เอ้า กินแค่นี้ก็กลับบ้านได้ละจ้า มาค่ะทุกคน ผัดไก่กระทะเหล็กนะคะทุกคน วันนี้ไม่มีพริกนะคะ เพราะเพื่อนกินด้วยจ้า มื้อนี้สั่งแบบบ่มีพริกค่ะ เพราะว่าเพื่อนสาวช่วงนี้กินพริกไม่ได้นะคะ แล้วก็สั่งอาหารอีก เขาเรียกอะไร เนื้อวากิวกระทะเหล็กว่าซั่น โอ้ย ติดรูปมาเพิ่นว่าแม่น ก็บอกว่าเขียนว่า เอาเข้าปากแล้วก็ละลายในปากว่าซั่น เอามาฮอดยายแป๋มเคี้ยวจนว่าเหนียงยานเบิดแล้วพี่น้อง อาหารไม่ตรง